ลิ้นมังกรเขียวด่างแคระ เป็นไม้มงคล เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ปลูกเลี้ยงดูแลง่าย เป็นไม้ประดับ ช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ ช่วยดูดสารพิษอันตราย ก่อนที่จะถึงตัวเราค่ะ ดูแลง่าย แข็งแรงทนทาน ปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะท่านผู้ชม ใช่ค่ะ วันนี้ sarathai นำเรื่องราวของต้นลิ้นมังกรเขียวด่างแคระ ขนาดมินิ น่ารักน่ารักมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ เวลาที่เราออกนอกบ้านสมัยนี้ มีทั้งฝุ่นละอองมลพิษเชื้อโรคมากมาย ซึ่งยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถจัดการให้หมดแบบถาวรได้เลยค่ะ อีกทั้งในบ้าน ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดจากสภาวะอันตรายจากมลพิษต่างๆนะคะ ซึ่งล้วนแต่ส่งผลต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ บางท่านอาจจะติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ แต่หากไม่มี ก็ใช้วิธีการทางธรรมชาติ โดยนำต้นไม้ฟอกอากาศ มาปลูกเป็นไม้ประดับสวยงาม ได้ทั้งในบ้านนอกบ้าน จัดสวนสวยๆก็ดีค่ะ และยังช่วยฟอกอากาศได้ดีด้วยค่ะ ดังนั้นแนะนำต้นลิ้นมังกร ก็น่าจะสนใจนะคะ ในทางความเชื่อ เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมดวง และช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ ต้นลิ้นมังกรเขียวด่างแคระเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะเป็นพืชล้มลุกค่ะ มีเหง้าอยู่ใต้ดินค่ะ มีใบสีเขียว ด่างเหลือง แทงขึ้นมาจากเหง้า ขึ้นมาเป็นใบค่ะ ใบของเขาจะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวค่ะ กว้าง รี โคนสอบ ขอบเรียบ ปลายใบจะแหลม ผิวใบเรียบเป็นมัน ขึ้นเรียงซ้อนกันเป็นชั้นเหมือนดอกกุหลาบค่ะ เรียงเวียนสลับกันอยู่รอบทั้งต้นเลยนะคะ ใบหนาแข็งแรง แต่ว่าเปราะหักง่าย อวบน้ำมีอายุได้หลายปีค่ะ ส่วนดินนะคะ จะเป็นดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี ใช้สำหรับปลูกเขานะคะ ดินจะต้องมีอินทรีย์วัตถุเพียงพอ หรือผสมดินใหม่ โดยการนำดินร่วนครึ่งส่วน ผสมกับใบก้ามปู2ส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวสับอีก1ส่วนค่ะ ซึ่งผสมปุ๋ยคอกเพิ่มอีกเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนำมาใช้ ส่วนเรื่องน้ำนะคะ แม้ว่าลิ้นมังกรเขาจะเป็นพืชที่มีความทนต่อความแห้งแล้งได้ แต่ถ้าได้รับน้ำและความชื้นในอากาศไม่เพียงพอนะคะ ก็จะทำให้แผ่นใบไม่สดสวยงาม เพราะฉะนั้นควรรดน้ำประมาณวันละครั้ง หรือถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของแสงแดดนะคะ ต้นลิ้นมังกรต้องการแสงแดด 50% หรือว่ารับแสงแดดเพียงครึ่งวันนะคะ ใบจะมีสีสันลวดลายสวยงาม กรณีปลูกกลางแจ้งได้รับแสงตลอดทั้งวัน ก็สามารถเจริญเติบโตอยู่ได้ค่ะ แต่ใบของเขาจะหยาบกร้านนะคะ แผ่นใบบางซีดเหลือง ต้องหมั่นรดน้ำสม่ำเสมอ จะช่วยให้ใบสดสวยงามขึ้นค่ะ หากต้องการบำรุงก็ให้ใส่ปุ๋ยเม็ดสูตรเสมอ เช่น 16 16 16 ละลายน้ำรดให้บ้างทุกๆประมาณ 1-2 เดือนจะงามค่ะ ท่านผู้ชมคะ สามารถทำการขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่แตกหน่อได้จำนวนมาก จึงนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำได้จำนวนมากๆก็คือการปักชำใบค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ